Feeling พี่เขาณ
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
ตอนนั้น <laughs> ณตอนนั้นเขาคิดอะไรเขาถึงได้แบบอารมณ์แบบนั้น
อืม
แล้วก็ลองไปถามพี่เป้หน่อยเรื่องเกี่ยวเรื่องของวิธีการแต่งเพลงเทคนิคการแต่งเพลงในสไตล์ของพี่เป้เนี่ย
อือฮึ
น่าจะเป็นแบบไหนที่จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้อย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆแล้วการแต่งเพลงของผมบางทีผมนั่งอยู่คนเดียวเลยผมก็แบบนั่งดีดกีตาร์ไปเรื่อยแบบ
ครับ ครับ อ่า
อย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ
แล้วก็มันจะมีเมโลดี้
อ๋อ อืม
อะไรประมาณนี้ประมาณอย่างเงี้ยคือแบบ
ครับครับ
เล่นคอร์ดไปแล้วเมโลดี้มันจะมาเองคือแบบ ไม่รู้ผมเป็นคนรู้สึกว่าอารมณ์ศิลปินมันมันมันมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
feel มันมาอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีเมโลดี้อันไหนที่แบบเฮ้ยโคตรเข้าหัวใจเลยผมก็จะเก็บไว้ก็จะแบบ
แล้วทำทำยังไงให้มันจำได้พี่มัน
ก็เล่นหลายๆรอบฮะ
อ๋อ
เล่นหลายๆรอบคือแบบอ่ะสมมติพังคอร์ดพัง
คือแต่ไม่ ไม่ไม่ต้องเล่นไกลไปก่อนเอาทางคอร์ดก่อน
ไม่ใช่ไม่ต้องเล่นไกลอ่ะอย่างเงี้ยสมมติขึ้น
อ่า
F major
อืม อืม
นี่ได้ท่อนหนึ่งแล้ว
อืม อ๋อนี่คือมันจะมันจะจบท่อนไปแล้ว
เปลี่ยนท่อน
อืม
อะไรประมาณเพราะว่า นี่คือแบบล่นสดๆแบบเพราะว่าเพราะมันก็
ไม่ ไม่ไม่นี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 ่ลงหนังสืออย่างอ๋อนี่สดๆตะกี้เนี่ยเหรอ
สดๆไม่มี สดๆเมื่อกี้
จริงเหรอ
ก็คือตาม feel ของอารมณ์ศิลปินนะฮะ
อ๋อ
เวลาเล่นคอร์ดอะไรมันมันก็จะมาแบบเอ่อความตามความรู้สึกเสพคอร์ดอะไรเงี้ย
ครับ มีหลายคนเนี่ยผมถามเพื่อนเพื่อนพี่แล้วบอกว่าเขาบอกเลยบอกว่าเฮ้ยพี่เป้เนี่ยไม่ธรรมดา เขาบอก
ไม่ธรรมดาหรอก
ไม่ธรรมดาหมายความว่าคือทุกอย่างรอบตัวได้หมดเลย
จริงๆผม
ตอนแรกผมไม่เชื่อนะพี่
ฮะ
หลังจากที่มาวันนั้นเนี่ยผมรู้เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าพี่เป้ทำคนเดียวเปล่า จนได้มาได้ได้ได้ฟังที่พี่พี่พูดตรงนั้น
เออ
คือพี่ทุกอย่างทุกเครื่องหมดเลย
จริงๆแล้วตอนสมัยผมอยู่ร็อกผับนะครับผมเป็นนักมือเบสใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงด้วยแล้วผมก็ได้ได้ได้สัมผัสกับวงร็อกหลายๆวงอย่างอย่างวง
ครับ อ่า ครับ ครับ
ที เอ็น ที Tony Harnell ไม่รู้รู้จักหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ทำเหมือนกัน
เป็นเป็นวงที่ผมชอบมากๆแล้วแบบ
ครับ
นักร้องเขาเล่นดนตรีเก่งมากแล้วก็วง Stryper อะไรเงี้ย
ครับ
นักร้องเขาร้องอย่างเดียวผมนึกว่าเอ้ยมันร้องอย่างเดียวโอ้โหมันเล่นเปียโนมันแบบทำโปรแกรมมันแบบเล่นกีตาร์แบบ บางครั้งเก่งกับเก่งกับมือกีเก่งกับมือกีตาร์ของตัวเอง
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่ทำแบบนี้เราเป็นนักร้องแล้วทำไมเราเราไม่เล่นเล่นให้มันเป็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็มาฝึกเลยคีย์บอร์ดกลองกีตาร์เบสอะไร
ฝึกด้วยตัวเอง
ฝึกด้วยตัวเองครับ
เหรอ
แล้วก็ อยากเป็นแบบเขาอะอุ้ยก็เป็นนักร้องแต่ก็เล่นได้ทุกอย่างใช่
เก่งหลายๆชิ้น ฮะ
ก็เลยแล้วก็เลยแบบเออมันก็เลยเป็นแต่ว่าไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าทำได้ทุกอย่าง
อืม สมัยผมนี่โดนดูถูกมากเลยอะไรรู้ไหมพี่บอกเฮ้ยตุ๋ยมึงจะจับฉ่ายอะไรกันนะว่ามึงจะเล่นเอาสักดีให้สักอย่างเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันจะยังฝังอยู่ในหัว
แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาใช่แต่ว่าเราก็ต้องศึกษานะว่าคีย์บอร์ดฟังก์ชันมันเล่นยังไง
จริงๆไม่ถูกใช่ไหมพี่ อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ๋อคือคือ
กีตาร์เราก็
คือไม่ต้องลึกลึกมาก
ไม่ต้องลึกมาก
เอาแบบที่เราต้องการเอามาใช้งาน
ใช่การวางนิ้วมันเป็นยังไงอะไรเราเราก็ต้องศึกษามันว่าทำยังไงให้มันแบบคนเห็นว่าเออมันเล่นเป็นว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า
อืม
ไม่ต้องแบบโอ้โหแบบนั่นไม่ใช่แบบนั้นแต่เราเพียงแต่ว่าเรียนรู้เพื่อที่มาใช้งาน
ใช่ ใช่ ใช่แล้วผมเป็นคนแปลกเวลาผมฟังฟังอะไรอย่างผมฟังลาตินอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ๋อ ครับ
เฮ้ยมันเล่นยังไงกีตาร์มันเล่นยังไงการสลับนิ้วสับนิ้วมันเล่นยังไงก็เลยแบบ หาวิธีว่าเออมันเล่นยังไงอย่างผมเล่นเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
<laughs> อ๋อ อ๋อ ก็เหมือน <laughs> เหมือนเหมือนอ๋อนี่คือเอาเทคนิคมันมา
ก็นี่คือหาวิธีว่าเขาเล่นยังไงป่ะ
อ่า อ๋อ
ก็คือแบบเอ๊ะเขาเล่นกันยังไงแล้วก็แบบหาจุดที่แบบอ๋อมันเล่นอย่างนี้ก็คือศึกษาเอาฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงจริงๆแล้วเขาเล่นยังไงก็คือแบบ
อ่าอ่าอ่า เอาอันนี้นี่คือฟังเหรอพี่
ฟังเอา
เอาไม่ใช่ไปเปิด YouTube แล้วลักไก่เอาใช่ไหมใช่
<laughs> โอ้ไม่ชอบไม่ชอบดูอะฮะชอบแบบ
เอาเหรอ อ๋อใช้ e-training ดูว่า
เชื่อเชื่อเชื่อหูมากกว่า
อืม
บางทีแบบนั่งฟังเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็นึกถึงเวลาท่อนโซโล่กีตาร์อะไรก็นึกถึงกีตาร์ว่าออกมันโซโล่ตรงไหนตรงไหนแบบจับจับถูกว่าแบบ
อ๋อแสดงว่าคือคือเรามี basic อยู่แล้ว
ใช่
เรามี
บางทีลูกอะไรที่แบบเราไม่เคยได้ยินออกเขาเล่นอย่างนี้แบบไม่ต้องมานั่งจับแบบฟังเอา
มี มีได้ระดับหนึ่งแล้ว อ๋อ
แต่ก็ใกล้เคียงนะครับไม่ได้เหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร
ครับครับครับ ให้รู้ว่าอ๋อนี่เทคนิคมันคือแบบนี้ทางเป็นยังไงอ๋อ
ใช่ทางเป็นยังไงใช่ใช่ วิเคราะห์เอาใช่
คือ โอ้นี่แสดงว่าเล่นคือต้องถึงขั้นเทพแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เท่เลย
อ้าว
ไม่เท่เลยแค่แบบ
เอาไม่งั้นก็ทำไม่ได้สิถ้าอย่างเงี้ย
แค่แบบเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเล่น
อ่าอ่า
อยากเล่นแล้วมันก็แบบมันก็แบบเออพอเล่นได้
อ๋อต้องใส่ใจไปก่อนก่อนว่าอ๋อแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางมันมาเอง
ใช่ใช่ ใช่
นี่น้องๆนะใครดาหน้านะบอกว่าเฮ้ยจับฉ่ายเล่นจับฉ่ายเนี่ยไม่ใช่แล้วนะนี่ความจริงจากมือนะรุ่นระดับเทพเลยนะฮะ
<laughs>
คือคือโอเคเราเราสมมติเราเราเป็นนักดนตรีอาชีพโอเคเราเรามีเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งไม่หากินถูกไหมเหมือนที่ตอนนั้นพี่เล่นเบส
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยๆแตกแตกลายออกไป
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย
แต่ความความที่ถนัดที่สุดน่าจะเป็นเบสผมผมถนัดที่สุดนะ
ครับ ตอนนั้น
ตอนนี้ก็แบบถนัดอะ
เหรอฮะ
มันถนัดเพราะว่ามันเล่นมาตั้งแต่เด็กฮะเล่นตั้งแต่อายุสิบขวบสิบสองขวบเลย
เหรอ แต่ที่เห็นเห็นมาเนี่ย
ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
ไม่เคยเห็นพี่เล่นเบสนะ
<laughs> ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
แต่ว่า
ต้องมาลื้อๆนิดนึง
ไม่ถือกีตาร์อย่างเดียวตอนนั้น
แต่ว่ามันความความความนิ่งความอะไรผมว่าผมแบบเออเบสมันถนัดมากกว่าอย่างกีตาร์เราว่ามาฝึกทีหลังอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ๋อ อืมอืมอืม
ก็พอเล่นได้อะไรเงี้ย
นะฮะ
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมโอ้โห
<laughs>
นะฮะ
แต่จริงๆคนส่วนใหญ่เวลาผมไปร้องเพลงต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
เฮ้ยพี่เป้เล่นกีตาร์เป็นเดี๋ยววะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ผมก็อ้าวเฮ้ยเขาเขาไม่รู้
เออ อ่าอ่า
เขาไม่รู้นึกว่าเป็นแค่แบบ
นึกว่าร้องอย่างเดียว
ใช่ฮะบางทีผมเอากีตาร์ไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ นี่แหละนี่แหละผมมองดูเอ๊ะเหมือนผมบรรยากาศที่พี่อยู่บนคอนเสิร์ตเนี่ยมันเหมือนกับน้องๆที่มองเห็นพี่เลยว่าพี่เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องนำใช่ใช่
ใช่เป็นนักร้องนำเลยต้องต้องนี่เลยแต่เปล่าเลยวัน
ใช่